มานั่งโง่ๆยืนทำไม เกิดอะไรขึ้นกับคุณในเวทีนองเลือด ฉันทิ้งคุณไว้ที่เมืองสาขาเขตดำและคุณจะตายแบบนี้เหรอ อาจารย์อย่าโกรธนะฉันจะมีสติแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย นี่เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับฉันคุณจะเห็นว่าฉันแข็งแกร่งขึ้นมากในช่วงเวลานี้ ใช่ไหมล่ะถ้าวันนี้ฉันไม่มาที่นี่หัวแกคงขาดไปแล้ว คุณยินดีที่จะต่อสู้กลับแม้ว่าคุณจะถูกทุบตีหรือสับก็ตามคุณคิดว่าคุณเป็นอมตะจริงหรือ ฉันช่วยชีวิตคุณไว้อย่าปล่อยให้คุณทำอย่างนี้กับตัวเอง หากเป็นกรณีนี้โปรดให้ฉันไกลที่สุดโดยเร็วที่สุดเพื่อที่ฉันจะไม่เสียใจ เขาใจดีและเอาใจใส่ลูกน้องทุกคนมากแต่เขากลับหลอกลวงและหลีกเลี่ยงฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า สูดจมูก ไม่อาจารย์ไม่ต้องการฉันฉันผิดไปแล้วฉันจะไม่กล้าทำอีก ฉันแค่อยากจะแข็งแกร่งขึ้นและสามารถปกป้องคุณและสู้อยู่ได้ คนพวกนั้นใช้อาวุธสับฉันซึ่งทำให้ฉันดูดซาบพลังได้และร่างกายของฉันก็แข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งนั่นคือเหตุผลที่ฉันเป็นแบบนี้ อาจารย์คราวนี้ฉันจะไม่กล้าทำอีก โอเคคุณลุกขึ้นก่อนในสนามรบชีวิตและความตายเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้คุณต้องแลกชีวิตเพื่อชีวิตของคุณฉันไม่ต้องการให้คุณทำสิ่งนี้เพื่อฉัน มีหลายวิธีในการฝึกจึงไม่มีโอกาสทำครั้งต่อไป ขอบคุณอาจารย์ ลุกขึ้น จดบันทึกคำแนะนำนี้อย่าไปที่เวทีการต่อสู้นองเลือดไปที่เกรทชินโฮลีอะคาเดมี่เพื่อศึกษา สำนักศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันการเรียนรู้ที่สูงที่สุดในราชวงศ์ศักดิ์เหรอ มีผู้เชี่ยวชาญมากมายที่นั่นและคุณยังสามารถหาคนที่จะเรียนรู้ด้วย อาจารย์สมควรมอบสิ่งนี้ให้ข้าของล้ำค่าเช่นนี้หรือไม่ เฮ้ขอบคุณอาจารย์ฉันจะทำตามความคาดหวังของคุณอย่างแน่นอน สิ่งใดที่ฉันคิดว่าเหมาะสมก็เหมาะสม ตั้งใจเรียนและสู้ให้ดี บางทีก็ร้องไห้บางทีก็หัวเราะเหมือนหมาโง่ จำไว้ว่าคุณไม่ได้รับอนุญาตให้สู้กลับถ้าคุณตีฉันอีกครั้งหรือถ้าคุณดุฉันคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ตอบโต้ คุณเป็นลูกน้องของฉันและเมื่อคุณถูกทุบตีก็ตบหน้าฉันเข้าใจไหม ครับอาจารย์ผมจะไม่มีวันทำให้คุณอับอายอีกต่อไป หากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกอย่ากลับมาพบฉันอีก มีอะไรสำคัญเกิดขึ้นในขณะที่ฉันอยู่ห่างจากคฤหาสน์หรือไม่ มีคนจากตระกูลหยานหยูมาเยี่ยมและคุณได้รับเชิญให้เป็นแขกของตระกูลหยานหยู มีคนอยากถามท่านอาจารย์ให้ทำยาตามนี้ครับ ราชวงศ์เทียนหยูห้า มันกลับมาแล้ว ใช่แล้วยกเว้นราชวงศ์เทียนหยูทุกคนก็เห็นด้วย ในช่วงเวลานี้ฉันจะอยู่ในอาณาจักรสีดำและปรับแต่งยาทั้งหมดให้กับคุณ นำสิ่งเหล่านี้ไปให้ผู้คนในเขตดำเพื่อตรวจสอบ ยังไงก็บอกคนในเวทีนองเลือดสิ จากนี้ไปไม่ว่าคำสั่งซื้อของราชวงศ์ที่อนิวจะมีราคาสูงเพียงใดฉันก็จะไม่ยอมรับและปล่อยให้พวกเขาปฏิเสธโดยตรง ฉันได้เขียนคุณลักษณะพื้นฐานแล้วและฉันต้องการเอกลักษณ์ของพลังที่อยู่เบื้องหลัง อย่าลืมบอกพวกเขาให้ทำแบบลับๆและอย่าให้ข่าวรั่วไหล ใช่ ผู้เชี่ยวชาญ แม่ของฉันอยากเจอคุณมาตลอด ฉันสงสัยว่าจะเป็นไปได้ไหม ครั้งต่อไปที่คุณพาเธอไปกับคุณ ถ้าไม่มีอะไรทำก็แค่กลับไปก่อน ขอบคุณอาจารย์ อร่อยไหม ไม่เลวเลย ฉันด้วยลองชิมดู คุณ อร่อยไหมเรามากินด้วยกันไหม อืม จีบอีกผู้หญิงคนนี้ ความคลั่งไคล้เหมือนครั้งที่แล้วจะเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งคราว คุณไม่คิดว่ามันเป็นของเล่นอะไรเหรอ ผู้หญิงคนนั้นทำอะไรกับจิตวิญญาณที่แตกแยกของฉัน คุณไม่กล้าทำอะไรต่อหน้าเทพองค์นี้แต่คุณกล้าทำอะไรต่อหน้าแสงแห่งวิญญาณเหรอ ฮึมผู้หญิงใจร้ายแต่ไม่กล้า ผู้เชี่ยวชาญ พบที่อยู่ของคณบดีสูงสุดของสำนักศักดิ์สิทธิ์ต้าฉินแล้ว อธิบาย ในดินแดนเหนือเมฆแต่ตอนนี้ที่นั่นไม่สบายใจมาก เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดอีกฉันจะไปที่นั่นด้วยตนเอง พื้นที่ตกอยู่ในความวุ่นวายและในขณะที่สมบัติกำลังถือกำเนิดผู้คนจำนวนมากจากทวีป Zhenyan ก็รีบเร่งไปทางนั้น ท่านอาจารย์ร่างกายของคุณรอให้ท่านคณบดีกลับมาดีกว่าแล้วใช้ปากกาศักดิ์สิทธิ์ค้นหาที่อยู่ของหมอชั่ว ฉันจะไปดินแดนเหนือเมฆทันที ไม่คุณและเฟิงอยู่ไปเตรียมตัวให้พร้อม ไม่กี่วันต่อมา อาจารย์นี่คือแม่สามีของฉันยานเหนียงคุณจะเห็นว่าเธอสบายดี ขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยฉันนะสาวน้อยถ้าไม่มีเธอเราทั้งแม่และลูกคงตายไปนานแล้ว เฟิงเอ๋อไม่มีโอกาสที่ดีที่จะติดตามคุณ ไม่จำเป็นต้องสุภาพอีกต่อไปเมื่อคุณเข้ามารับราชการแล้วฉันจะไม่ปฏิบัติต่อคุณอย่างเลวร้ายนี่คือสิ่งที่เขาสมควรได้รับอย่างจริงใจ แม้ว่าหญิงสาวจะพูดแบบนี้ก็จะไม่เปลี่ยนสถานการณ์การช่วยชีวิตแม่และลูกของเรา ถ้าหญิงสาวไม่ว่าอะไร ฉันจะติดตาม เอฟ อี เอ็น จี อี อาร์ และเรียกคุณว่าอาจารย์ใช่ไหม เอฟ อี เอ็น จี อี อาร์ กำลังไปที่เดคินโฮลิคอเทลฉันเกรงว่าคฤหาสน์ของหมอชั่วร้ายนี้จะไม่มีใครดูแล หากคุณเชื่อใจฉันได้หยานเนียงก็ยินดีที่จะแบ่งปันความกังวลของอาจารย์ของฉันและแก้ไขปัญหาของเขา ใช่แล้วแม่ของฉันก็มีพลังมากเช่นกันจริงๆแล้วฉันคิดไม่ออกหลายอย่างเลย มันช่วยแก้ไขความต้องการเร่งด่วนของฉันได้จริงๆฉันกังวลว่าจะหาใครมาช่วยจัดการกับกองกำลังทั้งหมดและจัดการกับเรื่องน้ำอมฤตไม่ได้เยี่ยมมาก เป็นพรของยะเนียงที่สามารถแบ่งปันความกังวลของเจ้านายของเธอได้ ยังไงก็ตามอาจารย์เรามีข่าวเกี่ยวกับกองกำลังที่คุณต้องการสืบสวน ราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ต้าหยง ผู้คนในพื้นที่สีดำบอกว่าพวกเขาสามารถค้นพบได้มากในขณะนี้พลังที่อยู่เบื้องหลังมันถูกซ่อนไว้อย่างมากและจะต้องใช้ความพยายามบางอย่างเพื่อไปต่อ ปล่อยให้คนจาก Black Domain สอบสวนต่อไปหากคุณมีข่าวใดๆโปรดรายงานให้ฉันทราบทันที ไม่เป็นไรฉันไม่รีบอยู่แล้ว ถ้าเทนเซนย้ายไปสอบสวนคงรู้มานานแล้วจะไม่มีความล่าช้าใดๆฉันทำสิ่งนี้เพื่อประโยชน์ของคุณเอง ไม่ต้องกังวลฉันจะไม่กลับไปกับคุณ ฉันระวังเกินไปไม่ว่าฉันจะพูดอะไรฉันก็จะคิดว่ามันเป็นเพียงข้อแก้ตัวสำหรับฉันที่จะหนีไป ในขณะที่ฉันสงสัยทำไมฉันถึงรู้สึกลำบากใจเล็กน้อย จักรวรรดิเทียนอยู่ ถ้าคุณไม่ไปรายงานตัวที่สาขาที่อนิวทำไมคุณถึงมาที่นี่ เหลือเวลาอีกสองวันก่อนการลงทะเบียนไม่มีประโยชน์ที่จะไปเร็วๆนี้ฉันเพิ่งไปเยี่ยมครอบครัวหยานอยู่บังเอิญสนใจอาการของเด็กที่กล่าวถึงในจดหมายมากว่ากันว่าตระกูลนี้ก็ลึกลับเช่นกันแม้ว่าจะอยู่ในจักรวรรดิที่อนิวแต่ก็ไม่ขึ้นอยู่กับจักรวรรดิที่อนิวแม้แต่ราชวงศ์ก็ไม่กล้าที่จะยั่วยุมัน ไม่ไม่มีการรับประกันว่าครอบครัวดังกล่าวจะจำคุณไม่ได้แค่อยู่ในโรงแรมกับหมูหอมตัวน้อยฉันได้จัดรูปแบบทั้งภายในและภายนอกห้องเพื่อปกป้องคุณ ฉันก็อยากไปเหมือนกัน มันเป็นแบบนี้อีกแล้วฉันไม่ชอบสิ่งนี้ โอเคฉันจะรีบกลับมาหาคุณอย่าโกรธนะ เฮ้ฉันยังเด็กอยู่เลยเหมาะไหมที่จะแสดงให้ฉันดู ปกป้องเขาให้ดีถ้ามีอะไรเกิดขึ้นฉันจะศัตรูคุณ โอเคอาจารย์ไม่ต้องกังวลฉันจะรับใช้คุณเหมือนบรรพบุรุษ เขามักจะอยากตุนฉันอีกฉันไม่ใช่หมูจริงๆ ประตูตระกูลหยานเยเว่ ทำไมคนจากเย่เฉียนหมิงถึงมาที่นี่ ฉันเพิ่งตอบรับคำเชิญจากตระกูลหยานเยเว่และไม่ได้บอกว่าจะไป ผู้ชายคนนี้จัดให้คนรออยู่ที่นี่และเขาก็รอบคอบมาก นี่จะเป็นเรื่องยากมากหากจะเข้าไปอย่างเปิดเผยคงทำไม่ได้อย่างแน่นอน นี่คือรถม้าของตระกูลยันยูหรือไม่ดูเหมือนว่าการซ่อนตัวอยู่ในรถม้าและเข้าไปในบ้านจะเป็นทางเลือกที่ดี ขี่ม้า ฮึฮึ แอบเข้าไปในเกวียนเสร็จแล้ว ออกไปให้พ้นทาง ใคร ยันเยวดหวี อย่าขยับ ฉันมาที่นี่ตามคำเชิญ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ